วัสดีครับ ผมแท็กนะครับ ก่อนอื่นแบบต้องมาเริ่มจากจุดเริ่มต้นผมทำไมถึงมาทำ Coway นะ เพราะว่าการที่ก่อนหน้านั้นสิ่งที่ผมจะมาทำ Coway ผมเป็นพ่อค้าหรือคนแพ็คของ หรือเรียกได้ว่า General Base ให้ภรรยา ผมหน้าที่หลักคือดูลูก แล้วก็แพ็คของขับรถ ส่งของไปรษณีย์นี่คือสิ่งที่เรา support ในบ้าน แต่เราพอระยะหนึ่งเรารู้สึกว่าเราเป็นผู้ชาย เราอยากยืนข้างๆ หรือนำหน้าเป็นตัวหลักของบ้านดีกว่าของครอบครัวดีกว่าโอเคเลยแบบมีความรู้สึกว่าแบบอยากเป็นผู้นำบ้าง มีเงินจากตัวเรา support ลูก support เมียให้เมียได้พักบ้างอย่างเงี้ยเรามีความรู้สึกนี้แต่ก็หาจุดตัวเองไม่เจอ ว่าจะทำยังไงให้มันมีรายได้ช่วยเมียได้หายเหนื่อยบ้าง ได้ไปเที่ยวบ้าง อันเนี้ยสิ่งที่คิดอยู่เสมอ และพอได้จังหวะที่เราตอนนั้นเหมือนอยากได้เครื่องกรองน้ำหรือเครื่องฟอกอากาศด้วยที่ว่าลูกชายเป็นภูมิแพ้ภรรยาแพ้อะไรฝุ่น เราอยากได้เครื่องกรองน้ำที่ตอบโจทย์ที่ไม่ต้องวิ่งซื้อใส่กรองที่ทำระบบน้ำเย็นก็เลยไปเจอมา ก็เลยพอมาศึกษาและหาว่าทำยังไงให้สิ่งที่เรามีอยู่ เปลี่ยนเป็นเงินให้เราได้กับสิ่งที่เราลงทุนไป เรามองว่าลงทุนและได้ผลประโยชน์ ก็เลยมาหาวิธีมานั่งคุยกับภรรยา ปีนี้เป็นปีที่ 5 ของผม มันเกิดการเรียนรู้ผิดแก้ผิดแก้เรียนรู้ระบบไปเรื่อยๆ จนให้ตัวเองวันนี้รับผิดชอบในส่วนของมีทีมที่ดูแล ผลลัพธ์ถ้าพูดถึงผลลัพธ์ที่เราทำมันเกิดขึ้นได้ทั้งเรื่องของคุณภาพชีวิต แล้วบวกกับรายได้ที่ตามเข้ามาจากสิ่งที่เราทำทำให้ทุกวันนี้ผมรู้สึกมั่นใจในตัวเองมาก รู้สึกว่ามีคุณค่ากับครอบครัวขึ้นมาทันที และตอนนี้ผมก็ได้อยู่ในดำรงตำแหน่งผู้จัดการมีทีมงานที่ดูแล และทำให้เขาประสบความสำเร็จในอาชีพนี้ได้อย่างเห็นภาพได้ มันทำให้เราดูแลครอบครัวได้จริงจัง ไม่ต้องไปลางานติดอยู่ที่ไหน ต่างจังหวัดก็ทำงานในมือถือได้ โดยที่ว่าผมทำระบบออนไลน์เข้ามาแล้ว เราเริ่มออกจาก safe zone ตัวเองมาเป็นออนไลน์ รู้สึกได้เที่ยว ไม่ต้องลาใช้ชีวิตที่แบบ ดีกว่าเดิม สุดท้ายนี้สำหรับพี่ๆ เพื่อนๆ น้องๆ ที่ทำธุรกิจ Coway ตอนนี้ หรือกำลังเข้ามายังไม่รู้จะเริ่มยังไง แต่ผมขอให้ทุกคนพยายามตั้งใจ และอดทนเรียนรู้กับมัน แล้วเราจะเติบโตไปด้วยกันนะครับ